ดีค่ะ วันนี้พบกับพี่มิริณอีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่มิริณจะมาสอนเพลง พี่ไม่รู้พี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เดี๋ยวมาเล่นให้ฟังก่อนเลยนะคะ เล่นสองมือเลย เป็นเพลงที่หา กันง่ายๆนะคะ เพียงแค่ น้องๆดูตาม ในนี้ค่ะ 2 แล้วก็ ภายนอกคือ 3 2 ตัวนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ให้กดไปเลย แบบนี้นะคะ ที่มีอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็คือด้านล่างของ ขีด2ตัวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กดตรงนี้ แล้วก็ กดตรงนี้ กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ มาลองพร้อมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันได้แล้ว ลองอีกทีนะคะ โอ้ ให้มาทางจังหวะของตัวนี้นะคะ มันก็จะยาวหน่อยนิดนึง มันก็จะได้ของจังหวะตัวนี้นะคะ สอนเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย